สวัสดีเจอกับช่องป๋าอ็อตพาเลาะอีกนะครับ ตอนนี้ผมพามายืนอยู่ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้สถานีรถไฟหัวลำโพงก็ไม่ได้บริการนะครับ ตอนนี้ผมถ่ายอยู่ตรงหน้า ทางเข้านะครับ วันนี้เขาประดับประดาไฟจะพามาเดินชมไฟสวยๆนะครับ เพราะตอนนี้สถานีหัวลำโพงก็ย้ายไปอยู่ที่ สถานีกลางบางซื่อนะครับ อันนี้เขาประดับประดาไฟสวยๆไม่ดูนะครับ ตรงนี้เขาจะมีประดับประดาไฟนะครับที่หัวลำโพงนะครับ นี่ครับเขาทำไฟให้คนมา ถ่ายรูปกันก็หลายหลายหลายคนนะครับวันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีก็เป็นธรรมดา ตรงนี้ก็เป็นสถานีหัวลำโพงนะครับก็ยังไม่2 ทุ่มนะครับในเวลาที่ผมถ่ายก็ประมาณทุ่มกว่า ตอนนี้เขาก็เห็นไหมเขาก็เล่นไฟแสงสีมาให้ คนมาถ่ายรูปนะครับมาถ่ายเป็นที่ระลึกสวยๆก่อนปีใหม่ อาจจะมีหมูเด้งด้วยนะครับ ตรงนั้นจะเป็นหมูเด้งนะครับนี่ครับ เขาก็จะเล่นไฟไปเรื่อยๆให้ดูด้วยครับ แล้วก็ฝากติดตาม ช่องป๋าอ็อตพาเลาะนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูไฟ ที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับเขาประดับไฟไว้สวยงามมากครับ เอาไว้ต้อนรับ ปีใหม่หรือว่าคริสต์มาสนะครับ อันนี้ก็ดูไฟตรงนี้ไปก่อนนะครับเอาเล่นไฟสวยๆให้ดูครับ หัวลำโพงนะครับในหัวลำโพงหัวลำโพงตอนนี้ก็ไม่ ได้เปิดบริการแล้วนะครับ เพราะว่าย้ายไปสถานีกลางบางซื่อแล้วครับ นี่ครับ เอาไฟสวยๆมาให้ดูนะครับก็ฝาก ติดตามช่องป๋าอ็อตพาเลาะนะครับ เนี่ยครับเห็นไหมเขาทำให้สวยๆเลยครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นหมูเด้งนะครับเขาเอามาให้ดูให้สวย เขาก็เล่นไฟไปเรื่อยๆแล้วครับประดับนะสลับสี สลับสีไปให้เราดูนี่แหละครับ สวยงามครับ สวยงามสวยงามหัวลำโพงนะครับนี่ด้านล่างนะครับ เราเข้าไปได้ตอนนี้ก็ปิดแล้วก็ปิดให้บริการนะครับ ก็เล่นไฟใช่ไหม สวยๆ นี่แหละครับเอามาให้ดูแล้วครับเพื่อนๆบางคนก็ยังไม่เคยมาหัวลำโพงไม่รู้จักหัวลำโพงนะครับ ตรงนี้แหละครับหัวลำโพงนะครับ ตอนนี้ไม่มีแล้วครับมีแต่ชื่อแล้วครับ ตอนนี้ ย้ายไปแล้วครับ ย้ายไปอยู่ สถานีกลางบางซื่อครับก็ ให้ดูนะครับเขาประดับประดา เนี่ยเขาเล่นไฟสวยๆผมจะเดินพาไปดูริมคลองผดุงกรุงเกษมอีกทีนะครับ นี่ครับ นี่เป็นวันธรรมดานักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีเพราะยังไม่มีกิจกรรมอะไรดูก็ทำดอกไม้สวยไหมครับเนี่ย นะหมูเด้งพ่นไฟพ่นน้ำด้วยนะครับ มีพ่นน้ำออกมาให้ดูด้วยนะครับ นี่ครับ สวยๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฟ ตรงริมคลองนะครับนี่นะครับทางโน้นนะครับ ไม่มีอะไรขายแล้วครับเพราะช่วงนี้เขายังไม่มีงาน เขาก็เอามาให้ คนเดิน เที่ยวนะครับ รถลาก็เยอะพอประมาณนะครับก็ ครับข้างบนก็ยัง ประชาชนก็มาถ่าย เยอะพอประมาณครับเข้ามาถ่ายรูป ครับรถลาก็เยอะนะครับอันตราย ครับเขาก็ยังเล่นไฟอยู่นะครับ ทางโน้นก็จะเป็นคลองผดุงกรุงเกษมนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่าย เดินไปดูไฟนะครับ
หมดแล้ว
คนก็มาดูเยอะพอประมาณ ก็ไม่ใช่วันหยุด นี่แหละครับก็มีทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะครับ ให้ดูบรรยากาศ ดึกๆนี่แหละครับ ไฟสวยๆมาให้ดูแล้วกันนะครับ เพราะว่าร้านขายของก็ไม่มี อะไรขายเขาประดับไฟไว้ก่อนนะครับ ก่อนให้ถึงปีใหม่นะครับนี่แหละครับสวยๆยังไงก็ฝากติดตามช่องป๋าอ็อตพาเลาะด้วยเด้อครับเด้อ
เฮ้ยเพิ่ง มาตรงนี้ก่อนมาตรงนี้ก่อน
ครับสวยๆนะครับไฟ เขาประดับประดาไว้ ให้คนมาเที่ยว ตอนนี้ยังไม่ถึงปีใหม่แล้วครับก็ประดับประดา ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องป๋าอ็อตพาเลาะเลยครับเด้อของงามๆไม่เบิ่งครับ นักท่องเที่ยวก็มีแล้วครับเมื่อวานผมมีอยู่ครับ นี่ครับ ไฟสวยๆครับ ประชาชนเขาก็มาเที่ยวพอประมาณ ครับดูสองฝั่งคลองนะครับ สวยครับ ครับผมยืนอยู่ตรงกลางสะพานนะครับ สวยงามนะครับ
ทำกล้องให้มันนิ่ง
อย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมติดตามเด้อครับ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ตอนนี้เขายังไม่ได้ถึง ปีใหม่นะครับ เตรียมไฟเฉยๆฮะก็ยังไม่มีอะไรขาย นี่แหละครับ สวยงามนะครับเด้อ ขอบพระคุณนะครับเด้อ เพื่อนๆ เด้อครับ ที่ติดตามช่องป๋าอ็อตพาเลาะ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านล่างนะครับ สวยๆ ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะเหมือนกันนะครับ เป็นวันธรรมดา ถ่ายเราริมคลองไปเรื่อยๆ นะครับ ให้ดูเลยครับ สวยๆ นะครับ ก็ขอบพระคุณทุกการรับชมด้วยครับเด้อ FC ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศ ประเทศไทยหรือ สปป.ลาว หรือต่างประเทศนะครับเนาะ เป็นแรงใจให้ด้วยครับเด้อ ขอบพระคุณนะครับ เอาของสวยๆ งามๆ มาฝากครับ สวยงามนะครับ ไฟ คนก็เยอะพอประมาณ เพราะว่ายังไม่ใช่วันหยุด ก็ไม่มีอะไรขายนะ กับข้าวกับปลาก็ไม่มีนะครับ มีแต่นักท่องเที่ยวมานิดๆ หน่อยๆ ไฟสวยๆ มาฝากครับ เนี่ยฮะ คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ ครับ คนก็มีเยอะพอประมาณ เอาไฟสวยๆ มาฝาก ขอบพระคุณนะครับเด้อ เพื่อนๆ ที่เป็นแรงใจให้ครับ ขอบพระคุณ ฝากเอาไปฝากพี่ๆ น้องๆ ต่างประเทศด้วยนะครับเด้อ เบิ่งแล้วก็มีความสุขนะครับเด้อ สวยงามมากครับ นะครับ
ยังไม่อาบพระเจ้าสักที
เพราะยังไม่มีอะไรขายนะครับ เพราะว่ากับข้าวก็ยังไม่มี อันนี้ก็จัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ครับ ขอบพระคุณนะครับเด้อ เอาไว้คลิปหน้า หรือว่า EP หน้าเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณที่ติดตามช่องป๋าอ็อตพาเลาะนะครับเด้อ ขอบพระคุณ สวัสดีครับ